ฟองปากร้องดังจะขู่ให้ฟังทั้งห้อง
โอ้โชว์เขาเลย
โชว์เลยนะ
โชว์ให้เพราะ
โอ้ อะไร
แหลบลิ้นมาซะยาวเลย
ก็ลูกคอไม่ออกเอาลูกนี้ช่วยไว้ก่อน
โอ้แบบอาจารย์ประกายเพชร
แบบไหนอ่ะ
โอ้แบบหลงป่านะ
ลองเสีย
ฟัง
จะฟัง
ยูลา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 โอ้ลาลาลาเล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 โอ้ยูลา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 เล ยูลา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 โน ทำมาเล โย เลโย เล โย เล โย เล โอ้ น่าเกลียดจัง โหดีๆหน่อย
ก็มันไม่ออกคอมันไม่ได้
เต้นโชว์น้องคนนี้ก็หน่อย
แบบนั้นเลยเหรอ
เต้นสวยๆหน่อย จบแล้วจ้าขอบคุณเสียงปรบมือเนาะพอได้ยินเนาะโอ้ เราร้องตรงนี้ก็จะไปปึ้งไปปึ้งตรงนู้นซะอยู่เรื่อย
แล้วนั่นก็ป้าบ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 อยู่
จะเริ่มตาม